As long as you're with me.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง By Me Channel นะครับผมและในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Poly Field นั่นเองนะครับผมเกมนี้นะครับผมเป็นเกมแนว Sandbox สงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับผมเป็นเกมใหม่นะ แต่ว่ายังไม่เปิดตัวนะ อันนี้เป็นช่วงทดสอบเฉยๆนะครับผมอาจจะมีอาการบั๊กก็ต้องขออภัยนะ เกมนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับ Battlefield นะ ก็มีโหมด Team Deathmatch โหมดConquest นะครับผมเป็นโหมดยึดจุด ABC อะไรก็ว่าไปนะครับโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเค นี่นะครับผมก็มีให้เลือก 3 โหมดนะ จะเล่นโหมดคนเดียวก็ได้ หรือจะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับหรือ online match ก็ได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบเล่นคร่าวๆนะครับผมก็คือผมจะมาเล่นคนเดียวแบบคร่าวๆนะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ มาเล่นให้ดูนิดเดียวมาเล่นให้ดูแค่นิดเดียวนะครับผมโอเค นี่นะฮะ Conquest ก็คือยึดจุดนะครับผมแล้วก็ Team Deathmatch นะครับ โอเคนะครับ 10 นาทีนะครับผม หรือจะเอา 15 นาทีก็ได้เอา 15 นาทีดีกว่านะครับ Max Score นะครับ Max Score ก็ประมาณ 100 นะครับ Enable อันนี้คือ Friendly Fire นะครับ จะยิงเพื่อนก็ได้หรือจะไม่ยิงก็ได้นะ แต่ผมเปิดไว้ดีกว่านะครับผมสนุกดีนะครับ แล้วก็ NPC Amount นะครับผมก็ 64 คน นะครับ หมายถึงว่าไอ้64 เนี่ยคือฝ่ายเรา 64 แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามอีก 64 นะ คือเราเล่นคนเดียวเนี่ยจะเป็นบอทนะครับ แต่ว่าบอทก็ฝีมือเก่งใช้ได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ สตาร์ท อันนี้คือผมทดสอบไมค์ไปด้วยนะ เสียงผมอาจจะแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมใช้ไมค์BM 800 นะครับ ในการอัดในการพูดนะ โอเค นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ในเกม โอเคครับ Deploy เอ้ย Deploy ไม่ใช่ดิ นี่ก็จะประมาณนี้ อาจจะมีอาการหน่วงๆหรือกระตุกเล็กน้อยก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าเกมนี้เป็นตัวทดสอบนะครับ อาจจะมีอาการบั๊กๆกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ คล้ายๆ Battlefield เลยนะครับผม ไปไปไปวิ่งขึ้นหน้าหาดเร็ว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  คือเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งไกลหน่อยนะ เพราะว่า map แม่งโคตรใหญ่เลย นะฮะ ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง โดนโดนโดนเฉย ยิงหยอดหยอดโดนเฉย อุ้ยโดนเรียบร้อยหนึ่งศพ อุ้ยโดนโดนโดน เอายิงเพื่อนนี่หว่าโถ่เอ้ย อุ้ยอุ้ยกระสุนเฉียดกระสุนมาจากไหนวะ อันนี้แน่เลยอันนี้แน่เลยเจ้าของกระสุนเนี่ย moonwalk โหเสียงสแตนเลสสมจริงมาก M1 Garand ดูเสียงระเบิดดิทุกคนเสียงระเบิดคือแบบเอฟเฟกต์คือสมจริงมากนะ โอ้เสียงปืนคือแบบลั่นมากตอนเนี้ย ไม่โดนไม่โดนไกลเกิน เนี่ยใกล้ใกล้ใกล้ๆวิ่งถอยหลังยิงดักโดนเรียบร้อยหนึ่งศพ เรียบร้อยอีกหนึ่งศพ reload อุ้ยระเบิดอยู่ข้างหลังลืมดูอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรยิงอะไรยิงอะไร โอ้โหเกือบตาย ในทุ่งมีในทุ่งมีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ในทุ่งมีในทุ่งมี อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อน เอาไอ้ตรงนู้นก่อนเอาไอ้ตรงนู้นก่อนโดนโดนหนึ่งศพ โดนโดนโดน เฮ้ยใครปาระเบิดมา โอ้ยเกือบเกือบนี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนเรียบร้อยหนึ่งศพ วิ่งเข้าป่าเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงนี่ เรียบร้อย <laughs> เจอลัดเจอลัด เฮ้ยเฮ้ยใกล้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  เออหัวแตกคิดว่าไม่เห็นเหรออยู่ในป่านะฮะ ไม่โดนไม่โดน ยิงให้ดิเออโดนอยู่โดนอยู่ยิงดักเรียบร้อย อันนี้ใครเนี่ยวิ่งถอยหลังก็ตายไงครับพี่ <laughs> นู่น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 กลางทุ่งกลางทุ่ง อุ๊ยไม่โดน เอ้ยเรียบร้อยหนึ่งศพ หลังกำแพงหลังกำแพงเห็นอยู่เห็นอยู่สองตัวเลยเอาระเบิดเอาระเบิด เอาระเบิดไป โอ้ยไม่โดนว่ะ นี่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 ในป่าในป่าในป่า เออเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้าเหรอ เนี่ยเนี่ย เพื่อนเก็บแล้ว โอ้โอ้โอ้เออตายโอ้โหมาข้างหลังนี่หว่า <laughs> โอ้โหมาข้างหลังไม่เห็น โหวิ่งไกลเลยรอบนี้ โอ้ยแต่คะแนนเรานำอยู่นะนั่นน่ะ ไปไปไปรีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่า โอเคโอเคบ้านหน้าบ้านหน้า บ้านหน้ามีบ้านหน้ามี โดนมาไม่รู้นะ ขวามือขวามือมี ยิงสุ่มๆยิงสุ่มๆสุ่มๆก็โดน มี frame rate ตกนิดนึงนะเมื่อกี้ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าเกมมันไม่ได้แบบเป็นเวอร์ชั่นเต็มนะ เอ้ยนั่นเพื่อนนี่หว่า อยู่ในดงหญ้าเพียบเลยอะอุ้ยกระสุนเฉียดหัว นี่ไงเจ้าของกระสุน เอ้ยเรียบร้อยเจ้าของกระสุนตาย ยิงมาจากไหนวะเนี่ย ยิงมาจากในป่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยิงไม่โดนเลยอะ ต้องเข้าใกล้กว่านี้ไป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  เพื่อนดันแล้วเพื่อนดันแล้ว บ้านซ้ายมี เรียบร้อยหนึ่งศพ ดัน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  อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้างหลังข้างหลัง อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ยิงไปก่อนยิงไปก่อน โอเคเพื่อนเก็บไปแล้ว อยู่ไหนวะทำไมผมไม่เห็นนะอยู่ในป่าเหรอ เนี่ยป่าตรงข้ามป่าตรงข้าม ยิงไม่โดนยิงไม่โดน ซ้ายมีเหรอ นี่ปะนี่ปะนี่ปะ เอ้าไม่ใช่นี่เพื่อนเรานี่หว่าโถ่ย นี่ไงนี่ไง มันนอนอยู่ เรียบร้อยล่วงสักทีกว่าจะเจอ มันนอนอยู่นะฮะ ข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหข้างหน้าเพียบเลยข้างหน้าอย่างเยอะ เรียบร้อยหนึ่งศพ รถ เอ้ายิงโดนเพื่อนปะโถเอ้ยแม่งวิ่งตัดหน้ากระสุนไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้หัวแตกหัวแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนลั่นปืนลั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หล่นแล้วหล่นแล้วโอ๊ยโอ๊ยหล่นแล้วหล่นแล้ว โหแม่งโคตรเยอะเลย มันเยอะมากมันเยอะมาก อยู่ในดงข้าศึกเลยตอนนี้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เวแล้วกระสุนหมดเอาไงดีวะเนี่ยอย่างน้อยมีปืนพก <laughs> โดนระเบิดตายโอ้ย กระสุนดันมาหมดก่อน วิ่งไกลเลยรอบนี้ โอเคทุกคนเหมือนเดิมตัดครับผม โอเค วิ่งมาซะเหนื่อยเลย โอ้ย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 ปืนลั่นปืนลั่น ยิงโดนใครวะเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงถอยหลังตายมาดิ โหไอ้นี่วิ่งถอยหลัง มันอึดจังวะ ยิงไม่ตายยิงไม่ตาย เรียบร้อยกว่าจะตาย กว่าจะยิงโดนให้ตายเหอะ วิ่งมุนวอล์ก ขวามือขวามือ ขวามือนี่ไงเพียบเลย เอาระเบิดไป โดนว่าไม่รู้ยิงไปก่อน หัวแตก หัวแตกอีกหนึ่งศพ เรียบร้อยอีกหนึ่งศพ ขวาขวาขวาตัวนึง เรียบร้อย ระเบิด โอ้โหเกือบโดน เฉียดไปนิดเดียวฮะระเบิดอุ้ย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 กระสุนมาจากไหน อยู่ในพงหญ้าวะ เฮ้ย ข้างหลังข้างหลัง หมอบอะไรหมอบอะไรเล่าหมอบอะไรเล่าระเบิดอีกแล้วขยันปาเหลือเกิน โอ้ยเกือบวิ่งใส่ระเบิดเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนเราปะนะ โดนโดนโดน เรียบร้อย เรียบร้อย นอนทำไมแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิงใครยิง ข้างหลังข้างหลังตาย อยู่หน้าหลังกันหมดเลย โดนระเบิด <laughs> ไม่โดนเว้ย ไปไปไปโอ้โห38วิจะไปทันไหมเนี่ย โอ้โหจบเกมก่อนฮะ ชนะดีครับ ฆ่าไป29คิว โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ gameplay สนุกนะผมบอกเลย เอาจริงๆนะผมบอกเลยว่าสนุกนะเกมนี้เนี่ยผมอยากให้มันแบบว่าเปิดตัวเร็วๆมากเลยอันนี้แค่ทดสอบนะครับแค่Open Beta นะครับแค่ก็สนุกแล้วนะ นะครับผมก็ตัวเกมก็จะประมาณนี้ครับผมเป็นแนวแบบ Sandbox นะครับ เป็นเกมแนวออนไลน์นะครับผมก็เล่นกับเพื่อนได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับหรือจะสร้างห้องเล่นเองก็ได้ หรือจะเล่นกับบอทก็ได้เหมือนที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับผมก็สนุกดีเหมือนกันเสียงปืนเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยบอกได้เลยว่าสมจริงมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ Poly Field นะครับผมใครที่แบบว่าสนใจนะอยากลองโหลดมาเล่นเนี่ยก็หาโหลดได้ที่ Play Store ครับแล้วก็ App Store นะฮะพิมพ์ไปเลยครับผม Poly Field นะครับมันก็ขึ้นให้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเกมนี้นะมาเล่นสั้นๆให้ดูนะครับผมใครที่แบบว่าอยากให้ผมมาเล่นต่อก็คอมเมนต์มาได้ นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหากใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ วู้